สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่นะพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมีนนะครับนะมาอัปเดตเหรียญพระผงนะครับ เจ้าสัวเหนือดวงนะครับ ที่พุทธาภิเษกนะครับ 88 เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยนะฮะที่มาร่วมพิธีวันที่ 8 เดือน 8 ปีที่แล้วนะฮะที่ผ่านมานะครับ วันนี้รู้จักสวนเหนือดวงวันนี้น้องคัดนะฮะรายการที่เลขสวยๆ และก็รายการเด็ดๆรายการบนๆยันเนื้อล่างนะครับ วันนี้มาแบ่งปันพี่น้องแทบครบเลยนะครับ บอกเลยว่านะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีนะครับนะรุ่นนี้พุทธาภิเษก2แผ่นดินนะครับเสกที่วัดพระธาตุพนม และก็ประเทศลาวนะครับนะและมวลสารมากมายพี่นะครับ ที่ดูครับพระอาจารย์ที่ดังมากๆพี่นะอาทิเช่นพระอาจารย์สุริยันพระอาจารย์ต้อมทัแบงพระอาจารย์อดิเรกนะครับหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ นี่เป็นต้นนะครับนะและที่สำคัญไม่ได้นะครับนางปู่มหาศิลาของเราเป็นเจ้าพิธีครับ วันนี้นะน้องก็มาอัปเดตนะ หลายรายการพี่ลองเลือกชมดูนะ หลายราคาหลายรายการนี้ตั้งแต่รายการบนยันเนื้อล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยรายการแรกกันเลยครับ รายการแรกครับนะวันนี้ผมก็คัดมาแบบรายการต้นๆนะพี่นะ เลขที่แบบนะ เลขสวยมั่งเลขเรียงเลขหลัก เลขที่แบบ ถือว่าอยู่ในหลักสิบอะไรหลักร้อยก็มีนะครับเดี๋ยว มาลองเลือกชมดูพี่นะวันนี้ก็คัดคะมาให้นะครับนะ มารายการที่1กันเลยนะครับ รายการที่1นะครับ มาเป็นเหรียญรุ่นนี้ครับ รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะเนื้อจินดามณีนะนี่ผมให้ลูกน้องแพ็คไว้ให้แล้วนะครับนะเลข code number หมายเลข2นะครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะหมายเลข2นี่ฮะรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่400นะฮะ400 บาทนะครับ เนื้อจินดามณีนะครับนะฮะรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับนะรายการที่2เป็นเนื้อจินดามณีเหมือนกันพี่เลข code number 399นะครับเลข code number 399นะพี่นะรายการนี้ก็400 บาทนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับพี่ๆนะฮะต่อมาฮะรายการต่อไปครับ รายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวนะคำข้าว350เกจิคณาจารย์นะฮะนี่ เลข code number 80ตะกรุดเงินแท้2ดอกพี่นะครับรุ่นนี้นะเป็นรุ่นยอดนิยมมี1รุ่นพี่นะดูด้านหลังนี้ครับเขียนเจ้าสัวเหนือดวงพี่ นี่ครับเป็นลายมือจากหลวงปู่นะครับนะนี่ รายการนี้นะครับตะกรุดเงินแท้2ดอกนะครับ เปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่นะฮะองค์นี้เปิดอยู่ที่600 บาทนะครับ600 บาทนะพี่นะเก็บได้เก็บครับพี่ชายนะครับวันนี้แพ็คมาให้เลยนะครับนะย้ำว่าพระมีกล่องทุกองค์นะครับ แต่แค่น้องคัดมาให้นะครับต่อมารายการที่4ครับรายการนี้ก็600 บาทพี่นะครับรายการนี้เลข code number 70นะเอ้ย73นะครับนะฮะเลข code number 73นะครับนี่ฮะเขียนไว้ให้แล้วนะครับนะแพ็คไว้ให้อย่างดีพี่รุ่นนี้ค่อนข้างราคาสูงด้วยนะครับนะราคาสูง ต่อมาเลขเรียงหน่อยพี่3 4 5รายการนี้ก็เนื้อคำข้าวนะครับ เนื้อคำข้าวนะฮะรายการนี้นะครับ แบ่งปันอยู่ที่นะโหดูมวลสารนี่ คัดมาแล้วพี่นะคัดมาให้แล้วนะรายการนี้อยู่450พี่ นะครับนะเลข code number 3 4 5รายการนี้อยู่ที่350เอ้ย450 บาทนะครับ รายการที่5นะครับ ต่อมาครับรายการที่6รายการนี้ก็เป็นเนื้อดำใบลานนะครับหน้ากากชุบทองนะครับหน้ากากทองนี่หน้ากากชุบทองเลข code number 199นี่เลข code number 199นะครับพี่นี่รายการนี้นะครับนะรายการที่6นะครับ นี่ฮะรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่นะฮะ450 บาทครับนะ450 บาทนะครับรายการที่6นะครับต่อมาเป็นรายการที่7ครับ รายการที่7เป็นพิมพ์กลางนะฮะเป็นพิมพ์กลางนะครับเลข code number นะครับหมายเลข92เป็นเนื้อจินดามณีฮะหมายเลข92เนื้อจินดามณีนะฮะรายการที่8นะครับนะรายการนี้เปิดอยู่ที่400พี่นะ400 บาทนะครับนะ ต่อมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านภูเขาควายนะครับนะเลข code number 30จากประเทศลาวนะครับมวลสารจากลาวครับพี่นะรายการนี้รายการที่8นะครับนะฮะแบ่งปันที่350 บาท นะครับนะ350 บาทแบ่งปันให้นะครับ ต่อมาเป็นเนื้อว่านภูเขาควายเหมือนกันพี่แต่เป็นรายการเนื้อเงินนะครับนะเป็นตะกรุดเงินแท้นะครับเลข code number 90นะฮะรายการนี้ก็เปิดแบ่งปันอยู่ที่600พี่รายการนี้ก็เปิดแบ่งปันอยู่ที่600 บาทนะครับเลข code number 90นะครับรายการที่9นะครับ ต่อมารายการที่10ครับนะรายการที่10เป็นอันนี้ฮะนี่เนื้อคำข้าวนะฮะเลข code number 306พี่รายการนี้350 บาทไปพี่รายการนี้350 บาทไปพี่นะรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับรายการนี้เนื้อว่านจินดามณีครับเลข code number 57นะครับตะกรุดเงินแท้2ดอกย้ำว่าตะกรุดเงินนะฮะจะมีอยู่1ลังเนี่ยจะมีประมาณ2องค์เท่านั้นนะประมาณ1-2 องค์เท่านั้นพี่นะเลข code number 57นะครับ นี่ฮะ รายการนี้รายการที่11นะครับแบ่งปันที่700นะครับนะ700 บาทนะครับรายการที่11นะฮะ ต่อมารายการที่12ครับรายการนี้ตะกรุดเงินเหมือนกันพี่นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะฮะ1ลังในแทบจะไม่ได้เลยนะครับ1ลังแทบจะไม่มีเลยพี่รายการนี้เป็นรายการพิเศษนะฮะ เลข code number 32ครับรายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่600 บาทนะฮะ600 บาทนะครับรายการที่12นะครับนะพิมพ์เล็กนะครับ ต่อมาเป็นตะกรุดทองคำครับพี่นี่ฮะนี่แกะมาให้ดูพี่นะครับ รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานตะกรุดทองคำแท้3ดอกครับรายการนี้เปิดอยู่ที่ 1,600 รายการนี้ผมขอที่ 1,600 แล้วกันพี่วันนี้ผมขอ 1,600 บาทแล้วกันนะครับนะรายการที่13นะครับ 1,600 บาทนะครับ ต่อมารายการที่14ครับนี่ครับรายการนี้เป็นจัมโบ้ตะกรุดทองคำแท้3ดอกครับ นี่ฮะตะกรุดทองคำแท้3ดอกนะครับนี่ ฮะรายการนี้เปิดมาปันที่ 2,000 นะครับ น้องขอที่ 2,000 นะครับนะรุ่นนี้ นะครับรายการที่34นะเอ้ยไม่ใช่34 14นะครับนะ14นะฮะ เลขคนเบอร์33ต่อมาฮะรายการที่15 รายการที่15ครับเนี่ยเลข33เหมือนกันพี่นะครับรายการที่15เลข33เหมือนกันรายการนี้เป็นเนื้อว่านภูเขาเขียวนะครับนะว่านเขียวภูเขาควายครับนี่ รายการที่33ได้คนนะฮะได้ขุดเงินแท้ครับรายการนี้เปิดอยู่ที่นะฮะ600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการนี้นะครับนะรายการที่15ต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่16ครับ รายการที่16ครับนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข1เลยรายการนี้เนื้อจินดามณีพิมพ์เล็กครับนะ นี่ฮะรายการนี้เอาไป500 บาทพี่นะ500 บาทพี่นะรายการที่ นะฮะ16นะครับ16นะ ต่อมาครับรายการที่17ครับนะ นี่17นี่ เลขโค้ดเบอร์91นะครับเนื้อว่านนะฮะ ภูเขาควายครับนะจากมวลสารจากประเทศลาวพี่เลขโค้ดเบอร์91นี่รายการนี้นะฮะเอาไปพี่250 บาทครับนะฮะ250 บาทนะครับนะ รายการที่17นะครับต่อมาครับรายการที่18รายการที่18ครับเป็นเลขนี้เลยครับนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข6นี่ เนื้อว่านภูเขาเขียวและภูเขาควายนะครับนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข6นี่รายการนี้600นะครับนะ600นะครับรายการที่18นะครับต่อมารายการที่19ก็600ครับ19ก็600 บาทครับเลขโค้ดเบอร์52ครับนะ600 บาทนะครับนะรายการที่19นะครับนะ ต่อมาครับรายการที่20ครับ รายการที่20ครับรายการนี้เนื้อว่านภูเขาเขียวภูเขาควายเหมือนกันพี่นะครับรายการนี้นะครับจัมโบ้นะครับเลขโค้ดเบอร์นะฮะ459นะฮะ459พี่รายการนี้400 บาทนะครับ400 บาทนะครับรายการที่20นะฮะ ต่อมาครับรายการ21นะครับเนื้อจินดามณีครับ นะฮะรายการนี้ก็400 บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์206นะครับ206รายการนี้ก็400 บาทนะครับ206นะฮะ นะฮะต่อมาครับ รายการ22รายการ22ครับรายการนี้ก็250นะครับ250 บาทนะครับรายการ22เลขโค้ดเบอร์865นะครับนะรายการ22นะครับ250 บาทนะครับต่อมารายการ23ครับ23เลขโค้ดเบอร์34ครับนะรายการนี้ก็250 บาทนะครับเนื้อจินดามณีนะครับ นะฮะ250 บาทนะครับนะ23 24นะครับ24 24นี่นะพี่นะ มารายการที่24ครับ รายการ24พี่รายการที่จัมโบ้หน้ากากชุบทองพี่เลขโค้ดเบอร์33ฮะ รายการนี้เอาไปพี่นะ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะ สวยๆเนี่ย รายการ24นะครับนะนี่ ต่อมารายการ25ครับ นะครับต่อมารายการ25นะครับ นี่25องค์นี้450นะครับเลขโค้ดเบอร์15นะครับ450นะครับนะรายการนี้ครับ25ต่อมารายการ26ครับ รายการ26เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวหลักเดียวครับ รายการ26เลขโค้ดเบอร์หมายเลข5ตัวเดียวหลักเดียวพี่รายการนี้เอาไป350บาทนะครับ350บาทนะครับรายการ26นะครับนะ ฮะ ต่อมาครับรายการที่27ครับ27นี่191เลยพี่27นี่191เลยครับเนี่ยฮะ รายการนี้นะครับนะ500บาทนะครับนะ191นะครับ27นะครับ ต่อมาครับรายการ28นะครับ รายการ28นะครับรายการนี้450นะครับ เลขค้นเบอร์29นะครับ28นะครับนะ450นะครับ ต่อมารายการที่29ครับนะเลขค้นเบอร์77นะครับรายการนี้ก็450บาทนะครับนะ450บาทนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่30ครับ รายการที่30เป็นเนื้อว่านเหมือนเดิมครับนะรายการที่30เป็นเนื้อว่านเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้แบ่งปันที่600บาทนะครับ600บาทนะครับนะ รายการ30นะครับ ต่อมาครับรายการที่31นะครับ31เลขโค้ดเบอร์หมายเลข3ครับนี่รายการนี้นะครับเอาไปพี่450บาทนะครับนะ450บาทนะครับนะ นี่ครับรายการ31นะครับ ต่อมารายการที่32เป็นเนื้อใบลานครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข4นะครับรายการนี้300บาทไปพี่นะฮะ300บาทไปพี่นะฮะรายการนี้นะครับนะ นี่ รายการ32นะครับต่อมารายการที่33ครับ33เลขโค้ดเบอร์77ครับนะ33เลขโค้ดเบอร์77พี่รายการนี้เอาไป600นะครับ นะรายการ33เอาไป600นะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่34ครับ รายการ34เนื้อจินดามณีครับ เลขโค้ดเบอร์45ครับรายการนี้เอาไปพี่450บาทครับ400 450บาทนะครับนะรายการนี้นะครับรายการที่34นะฮะ ต่อมารายการที่35ครับรายการสุดท้าย35เลขโค้ดเบอร์66ครับรายการนี้600เหมือนเดิมครับ รายการนี้600เหมือนเดิมครับนะรายการ35ครับนะ นี่ฮะ วันนี้ก็มีแบ่งนะครับนะ35รายการนะครับนะลองเลือกชมดูนะครับชอบถูกใจตรงไหนก็สามารถปิดเข้ามาได้นะครับนะที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นะฮะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับนะขอบคุณมากๆนะครับ